ทริปนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ หุบเขาเร้นรักค่ะ แต่ไม่ได้ไร้รักนะคะ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหม
I never really know what's going on.
คะไปค่ะ เราไปเที่ยว เชียงใหม่กัน
Look at me sometimes like all you want to do is run.
ค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะ ดูซิคราวนี้มาเที่ยวที่ไหน ดูรู้ไหมคะ ยังไม่บอกค่ะป่ะเดี๋ยวไปร้านแรกที่มาถึงจังหวัดนี้เลย อร่อยมากค่ะร้านนี้ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ นั่งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ ที่นี่นะคะเขาจะมีขายทั้งข้าวซอย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ ส่วนข้าวซอยเนี่ยจะมีทั้งข้าวซอยเนื้อข้าวซอยเนื้อค่ะข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็มีพวกเกาเหลารวมนะคะ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ สั่งเมนูเด็ดของที่นี่เลยค่ะ ก็คือข้าวซอยเนื้อนะคะ ถ้ามานะคะรู้ไหมคะที่นี่ที่ไหน ถ้ามานะคะมาเชียงใหม่นะคะต้องแวะเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้นะคะ นี่ค่ะข้าวซอยข้าวซอยเนื้อนะคะ อร่อยมากแล้วดูสิคะชามใหญ่มากชามนี้อยากรู้ราคาไหมคะนี่สั่งธรรมดานะคะสี่สิบบาทเองค่ะ เยอะมากจริงๆเนี่ยค่ะเราเราก็เวลากินข้าวซอยเนื้อนะคะ ก็กินกับเครื่องเคียงอันนี้นะคะค่ะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ อันนี้ก็อยากแบบอยากกินนะคะ ก็เลยสั่งมาทั้งสองอย่างค่ะ เดี๋ยวเริ่มกินเลยนะคะ เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนมันต้องปรุงค่ะ อ่าค่ะ มากินกันเลยดีกว่าค่ะ หิวแล้วกินหมดแล้วค่ะ เกลี้ยงเลย นี่นะคะ ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ที่บอกค่ะ จริงๆแล้วอะเวลามาเชียงใหม่ทุกครั้งอะเป็นร้านประจำเลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บลงเครื่องปั๊บรับรถที่สนามบินปุ๊บนะ ขับรถมากินที่นี่เลยค่ะ เรียกว่าทุกครั้งตั้งแต่ตั้งแต่เจอร้านนี้ในครั้งแรกน่าจะหลายปีมากแล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มาเชียงใหม่ไม่เคยที่จะไม่กินยังไงก็ต้องแวะ อร่อยจริงๆค่ะ มาลองนะคะ ถ้าใครมาเชียงใหม่แนะนำเลย แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ได้เยอะอร่อย คนก็กินกันเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตอะค่ะ จะเป็นแบบว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นคนทำงานแถวนี้เป็นชาวบ้านแถวนี้ค่ะ ยังไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้โด่งดังอะไรในโลกโซเชียลอะค่ะ แต่ดีจริงเด็ดจริงค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารเช้าร้านหนึ่งนะคะที่ที่เชียงใหม่นะคะร้านนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะอยากให้มาคราวที่แล้วมาแล้วติดใจมากเลยวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะร้านนี้นะคะ Moon Cafe and Eatery ค่ะวันนี้นะคะเราเราสั่งแค่เมนูเดียวแต่ว่าเราก็จะมีเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มก็คืออเมริกาโน่เย็นนะคะแล้วก็นี่ค่ะน้ำส้มแล้วก็นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ mix นะคะเป็นแบบเป็นพวกแบบผลไม้รวมต่างๆค่ะอร่อยมากเลยค่ะจริงๆเขาก็มีอาหารอาหารอย่างอื่นหลากหลายนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะเราจะลองเราจะกินแค่นี้ค่ะคราวที่แล้วกินหลายอย่างเลยอร่อยเมนูอร่อยทุกอย่างวัตถุดิบดีค่ะเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะกำลังออกออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปต่อแต่ว่าแนะนำเลยนะคะต้องมานะคะนี่ค่ะ Moon Cafe and Eatery นะคะมีอาหารหลากหลายเลยแล้วเมนูที่กินเมื่อกี้ค่ะ ชื่นใจดีค่ะอร่อยค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปไปต่อละค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะที่หุบเขาเร้นรักนะคะเชียงใหม่ค่ะตอนนี้ฝนตกหนักพอสมควรค่ะเนี่ยพอเดี๋ยวขับรถขึ้นไปเนี่ยค่ะดูตามทางสิคะเห็นไหมคะค่ะ ฝนตก เดี๋ยวขับรถขึ้นไปเดี๋ยวดูซิพอไปถึงจะเป็นยังไงแล้วจะลงจากรถกันได้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะหุบเขาเร้นรักนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูแค่ชื่อก็แบบ น่าสนใจค่ะไปดูว่าสวยแค่ไหน ค่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่หุบเขาเร้นรักเชียงใหม่ค่ะตอนนี้เรามาถึงที่พักนะคะเป็นเอ่อที่พักที่ The Valley in Love ค่ะคือเราจะพักที่นี่สองคืนนะคะคืนแรกเราพักที่บ้านหลงรักค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่บ้านหลงรักนะคะค่ะแล้วอันนี้บรรยากาศด้านหน้านะคะ แล้วก็มีตอนนี้มีหมอกนิดเดียวนิดหน่อยค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ค่ะตามเข้ามานะคะนี่มีมุมให้นั่งชิลๆนะคะ ดูบรรยากาศเลยค่ะค่ะ เราจะต้องแบบ ได้นั่งชิลกินอะไรกันตรงนี้สักมื้อหนึ่ง นี่บรรยากาศเขาเขาก็จัดดีน่ารักน่ารักนะคะ ดูห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบน อุ้ย ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี่แบบดีนะ เป็นไม้ มีหน้าต่างเปิดด้วย เวลาจะใช้บริการต้องปิดหน้าต่างนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนกัน นี่ค่ะ บันไดดีหน่อยไม่ไม่ไม่ชัน โอ้ นี่ค่ะ มีมุมนั่งเล่น พัดลม แล้วก็ มุมด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็ก็เหมือนเหมือนข้างล่างแหละค่ะ แต่ก็เข้ามาอีกนิดนึง เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนแบบไม่ปิดม่านเลยค่ะ กางมุ้งอย่างเดียว นอนดูบรรยากาศ ถ้าจะ ดีนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะนอนนอนคืนนี้จะไม่ปิดเลยค่ะ แล้วก็จะกางกางแต่มุ้งไม่กางไม่ได้นะคะ <laughs> ยุงน่าจะมา โหได้อันนี้อันนี้เขาเรียกแบบได้นอนดู ดาวจริงๆเลยเนี่ย บรรยากาศดีนะคะ แนะนำนะคะ แล้วเดี๋ยว เราพักที่นี่สองคืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนห้องนะคะ จะไปนอนที่ บ้านซ่อนรักค่ะ พรุ่งนี้จะไปนอนที่บ้านซ่อนรัก วันนี้บ้านหลงรัก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมา จะมารีวิวให้ดูอีกค่ะว่าบ้านซ่อนรักเป็นยังไง ค่ะ เปิดไม่ได้ เปิดด้านใน สวยอยู่นะ ค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงขอตัวไปเก็บกระเป๋าจัดกระเป๋าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเจอกันมื้อค่ำเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มื้อเย็นกันแล้วนะคะ เราจะกินหมูกระทะนะคะ ที่นี่ที่ ที่พักที่เนี่ยเขาจะมีหมูกระทะแล้วก็ชาบูค่ะ แต่เราเลือกหมูกระทะนะคะ แล้ววันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ตอนนี้ก็เนี่ย ตอนนี้ก็ตกพรำๆค่ะ อากาศก็จะเย็นๆ นี่ค่ะ มี มีมาให้แล้ว มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แต่น้ำจิ้มมีแบบเดียว น้ำจิ้มมีแบบเดียวให้มาสองถ้วย นี่ชุดนี้นะคะ สำหรับกินกันสองคนเลย มีตับ มีหมู มีลูกชิ้น มีเบคอนพันเห็ด นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีผัก มีผักแมวมาด้วย หรือยอดมะระนั่นเองค่ะ ไปไหนก็กินหมูกระทะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องกินนะคะ มาแบบนี้ ค่ะ มาเดี๋ยวเรามากินเลยดีกว่า ไม่หิวนะคะ แต่อยาก <laughs> กินเลย ใส่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จัก ใส่นี่ก่อน ใส่ที่รู้จักก่อน เดี๋ยวยังไง กินก่อนนะคะ อืม เห็ดเข็มทอง ใส่เห็ดเข็มทองด้วย ใส่ไปเลย อุ้ย หล่นหล่นหล่นเอา อ๋อ นึกว่าไม่นี่ไงตะเกียบ ใส่ลูก อุ้ย กลับด้าน ใหม่ ลูกชิ้น ลูกชิ้นใส่ไปก่อน ลูกชิ้นใส่ไปก่อนเลย อ๋อ ลืมค่ะ ลืม ใส่หมูสามชั้น ที่เหลือเดี๋ยวลวกเอา มีเกี๊ยว ใส่เกี๊ยวด้วย ค่ะ เดี๋ยวคือยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เช้าแล้ว <laughs> ไม่เช้าด้วยแหละ เก้าโมงแล้วค่ะ วันนี้ตื่นสาย แต่ว่า เนี่ย ทางเจ้าของที่พักเขาเอาอาหารเช้ามาให้แล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูค่ะว่าวันนี้เช้านี้เราจะกินอะไรกันค่ะ ก็ ก็ได้มานะคะ ก็มีข้าวต้มหมูสำหรับสองที่นะคะ ค่ะ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็แซนด์วิชค่ะ มีไข่ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่า เขามาให้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่แบบยังลุกขึ้นมากินไม่ไหวเลย ง่วงนอนมากค่ะ เดี๋ยวเรามากินอาหารเช้ากันค่ะ เดี๋ยวขอตัวกิน อาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสายๆอาจจะไปแบบ ไปนั่งคาเฟ่แถวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ ค่ะ กินข้าวก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราย้าย เราย้ายห้องแล้วนะคะ เมื่อวานที่ ที่ดูไปที่บอกว่าเรานอนอยู่ที่บ้านหลงรัก ตอนนี้เราย้ายมานอนบ้านซ่อนรักค่ะ ดูชื่อสิคะ มาค่ะ มาดูกัน แต่ว่า หลังจะใหญ่กว่า เมื่อวานนะคะ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างกว่าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ด้านโซนด้านหน้า โซนด้านข้างสิ มี มีที่ ให้นั่งแบบ นั่งเล่นนั่งชิล ไม่รู้คืนนี้จะแบบจะโดนหมูกระทะอีกหรือเปล่านะคะ <laughs> ค่ะ ตามเข้ามาค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อู้ ค่อนข้างกว้าง กว้างกว่าหลัง บ้านหลงรักนะคะ นี่ค่ะมี ที่ให้นั่ง นั่งเล่นพักผ่อน มีมุมกาแฟ บ้านนี้มีที่ทำแซนด์วิชด้วย ค่ะ ที่ทำขนมปัง ที่ปิ้งขนมปังพูดผิด ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ก็กว้างกว่าบ้าน บ้านหลงรักนะคะ ค่ะ ในราคาที่เท่ากันค่ะ นี่ค่ะ โอเคเลย อ๋อ ก็จะเห็นวิวด้านด้านนี้วิววิวก็จะไม่ห่างไกลกันกับที่เดิมมากเพราะว่าจริงๆบ้านอยู่ถัดกันมานิดเดียวเองค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะดูห้องนอน อ่ามาค่ะ แต่บ้านบ้านบ้านซ่อนรักนี่ ห้องนอนอยู่ด้านล่างนะคะหลงรักนี่ขึ้นไปนอนด้านบนค่ะแต่ด้านบนก็มีค่ะด้านบนก็มีด้านบนก็มีแต่ว่าเตียงเตียงคู่นี่อยู่ด้านล่าง นี่ค่ะห้องนอนก็มองออกไปก็เห็นวิว เหมือนเดิม กว้างค่ะกว้างกว้างกว่าหลังนู้นค่ะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันแล้วนะคะ อุ้ย ข้างบนก็ก็อุ้ยก็ก็กว้างค่ะตอนแรกนึกว่าแบบจะเป็นแค่แบบว่านอนชิลเล่นๆแค่แบบ เปเตียงเล็กๆสวยค่ะอุ้ยกว้างด้วยที่นี่ แต่ถามว่าตอนนี้มาเมื่อตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงอากาศเริ่มเริ่มจะ เริ่มจะร้อนขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ แต่แต่เมื่อคืนอากาศเย็นอยู่ ค่ะ ดีค่ะตรงเนี้ยอุ้ยตรงเนี้ยดีอ่ะนี่นั่งห้อยขาอย่างเงี้ยแต่ต้องระวังนะตกลงไป อืม โอเคเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวเก็บของก่อนค่ะเพิ่งย้ายมาจากห้องนู้นเดี๋ยวเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะออกไปข้างนอกหรือจะพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ค่ะ อืม วิวดีตรงนี้ กินหมูกระทะอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนก็กินหมูกระทะ ค่ำนี้ก็กินหมูกระทะอีกแล้วค่ะ คือแบบจริงๆเมื่อวานกินแล้วยังคิดว่าโอ๊ยตอนอิ่มนะคะแบบ พรุ่งนี้ไม่เอาแล้ว แต่แต่ไม่ได้ก็ยังอยากกินอยู่ค่ะ ก็อย่างว่านะคะมาบนเขาบนดอยแบบ เมนูนี้แบบคือที่สุดแล้วค่ะ มันได้แบบได้บรรยากาศได้แบบ ฟีลมากเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เหมือนเมื่อวานที่บอกว่าเป็นกระทะแบบนี้ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราเอาตามมาเลย ดูบรรยากาศรอบๆที่พักนิดนึงนะคะ ตอนมาไม่ได้พาดูเลย มาค่ะ เสียงน้ำ นี่ค่ะบรรยากาศ รอบ เดี๋ยวเราจะลงไป ตรงที่ บ้านเจ้าของ ค่ะ ตามมาค่ะ ใช่ ต้องค่อยๆเดิน ใช่ เนี่ยค่ะ เป็นทางเดินแบบชันๆ ได้แบบได้ฟีลอีกอารมณ์หนึ่ง นี่มองขึ้นไปบ้านที่พักเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใช่เรานอนสองหลังเลยค่ะ คืนแรก คืนแรกบ้านหลงรัก นี่บ้านซ่อนรัก ค่ะ บรรยากาศรอบข้างนะคะ ก็มีต้นไม้เขียวๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ค่าเสียหายที่เรากินหมูกระทะไปทั้งสองคืนเลยค่ะ อิ่มมาก <laughs> นี่ เห็นไหมคะ หุบเขาเร้นรัก ไปเลย เดี๋ยวเอาของใส่รถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าเสียหายค่าหมูกระทะกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากที่พักกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเนี่ย แล้วก็ไม่แน่ใจค่ะว่าจะไปแวะที่ไหน ถ้าเกิดไม่ได้แวะยังไง เดี๋ยวจะขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ แต่ก็บางทีก็ไม่แน่ค่ะ จะไปดูเผื่อมีอะไรน่าสนใจอาจจะมีมาต่อนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้พระที่วัดพระสิงห์กันนะคะ ค่ะ ตามกันเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เรามาไหว้พระที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระขอพรกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆวัดกันนะคะ
เจดีย์วัดพระสิงห์นี้นะคะ ก่อนมีการบูรณะครั้งใหญ่ของพระครูบาศรีวิชัยค่ะ รูปแบบของเจดีย์ที่ปรากฏเห็นนะคะ จะแบบจะเห็นเป็นชัดเจนเลยว่าเป็นเจดีย์ช้างล้อมที่ส่วนฐานล่างมีช้างปูนประดับนะคะ
ค่ะ บรรยากาศที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดพระสิงห์ค่ะ งดงามมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ แวะจนได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ยามาโตะบุฟเฟ่ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะเปิดแค่สองรอบเองค่ะ ก็จะมีรอบ เอ่อ จะมีรอบ รอบกลางวันนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะคะ แล้วจะรอบเย็นอีกรอบเดียวค่ะ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งมาเท่านี้ก่อนค่ะ ก็มี เออแต่เรากินเป็นโปรบุฟเฟ่นะคะ โปรห้าเก้าเก้าค่ะ เดี๋ยวก็จะมีสั่งอาหารเรื่อยๆค่ะ นี่แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ซาซิมินะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้นะคะ ยามาโตะซูชินะคะ ถ้าใครมาเชียงใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะ แต่เขาจะเปิดสองรอบตามที่แจ้งตอน ตอน ตอนเข้ามานะคะ ค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะนั่งเครื่องกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ก็ยังไงขอจบทริปเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ